เขาสำคัญกับเรามาก เขาเป็นนักเตะที่วิเศษและมหัศจรรย์มาก เขาทำผลงานได้ดี เขาเก็บบอลแล้วก็พาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของฟลอเรียน เวิร์ตซ์ เจ้าหนูมหัศจรรย์แห่งเมืองเบียร์ คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือคำพูดของปีเตอร์บอช อดีตกุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ซึ่งครั้งหนึ่งในสมัยที่เขายังคุมทีมห้างขายยา เขาได้พูดถึงความยอดเยี่ยมของฟลอเรียน เวิร์ตซ์ตอนอายุ สิบเจ็ด ปีเอาไว้ ฟลอเรียน เวิร์ตซ์ครับกำลังเป็นที่น่าจับตามองของวงการฟุตบอลเยอรมัน เนื่องจากในตอนนี้เจ้าตัวกำลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฟลอเรียน เวิร์ตซ์ครับเป็นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ เขามีทั้งทักษะการเคลื่อนเกมที่ดี เลี้ยงบอลติดเท้า และสิ่งที่โดดเด่นมากๆของเขา นั่นก็คือการลากบอลเลื้อยผ่านคู่แข่ง แถมยังมีทีเด็ดในเรื่องของการยิงไกล รวมไปถึงการจ่ายบอลทะลุช่อง และก็เป็นจอมแอสซิสต์ของทีมอีกด้วย ในฤดูกาลนี้นะครับ ฟลอเรียน เวิร์ตซ์มีส่วนกับประตูของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตู จากการลงเล่นไป ยี่สิบห้า นัด เขายิงไป เก้า ประตู บวกกับอีก สิบสอง แอสซิสต์ในทุกรายการ และด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีแบบนี้นะครับ ทำให้ทีมมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของเยอรมันอย่างไบเยิร์นมิวนิกก็กำลังจับตามองฟลอเรียน เวิร์ตซ์อย่างใกล้ชิด แถมยังมีอีกหลายสโมสรในยุโรปที่ต้องการดึงตัวฟลอเรียน เวิร์ตซ์ไปร่วมทีม ทั้งในพรีเมียร์ลีก รวมไปถึงลาลิก้าสเปน ณ เวลานี้นะครับ ค่าตัวของฟลอเรียน เวิร์ตซ์ถูกเว็บไซต์ Transfer Market นะครับ ประเมินค่าตัวไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว สำหรับฟลอเรียน เวิร์ตซ์นะครับ เขาได้สร้างสถิติไว้มากมายในบุนเดสลีกาไม่ว่าจะเป็นสถิติในเรื่องของการเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีกับอีก สิบห้า วัน ซึ่งถือว่าเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับที่สี่ ในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาด้วย ฟลอเรียน เวิร์ตซ์นะครับ ยังทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงให้กับเลเวอร์คูเซ่นได้ในเกมบุนเดสลีกา ฟลอเรียน เวิร์ตซ์ยิงได้ในเกมที่เลเวอร์คูเซ่นเปิดไบอารีนานะครับ แพ้กับไบเยิร์นมิวนิกไป สองประตูต่อสี่ ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ในตอนนั้น ฟลอเรียน เวิร์ตซ์อายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี สามสิบสี่ วันเท่านั้น จากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับของทาง ฟลอเรียน เวิร์ตซ์ใน อี พี นี้นะครับ เราจะมารู้จักเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลเยอรมันคนนี้กันครับ ฟลอเรียน เวิร์ตซ์นะครับ เกิดเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมปี สองพันสาม ตอนนี้เขาอายุ สิบแปด ปี เขาเกิดที่เมืองโคโลนนะครับ ฟลอเรียน เวิร์ตซ์ครับ ชื่นชอบการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมาก เขามักจะได้ยินคุณพ่อของเขาพูดถึงชื่อของลูคัส โพดอสกี้อยู่บ่อยๆ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ลูคัส โพดอสกี้ยังคงค้าแข้งอยู่กับสโมสรโคโลน นั่นเลยทำให้ทาง ฟลอเรียน เวิร์ตซ์มีความฝันว่าสักวันหนึ่งนะครับ เขาจะเป็นนักเตะของโคโลนให้ได้ และแล้วฝันก้าวแรกของเขาก็เป็นจริง ฟลอเรียน เวิร์ตซ์ในวัย เจ็ด ขวบ ได้เข้าสู่ทีมเยาวชนของโคโลน ซึ่งเขาได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชของโคโลน ซึ่งในตอนนั้นทุกคนต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือเด็กเจ็ดขวบที่มีพรสวรรค์ที่สุด ตั้งแต่พวกเขาเคยเจอมา จากนั้นเจ้าหนูฟลอเรียน เวิร์ตซ์ก็ถูกสื่อท้องถิ่นอย่างโคเนอร์เอ็กเพรสยกย่องว่านี่คือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของสโมสรในรอบ สามสิบ ปีเลยทีเดียว ฟลอเรียนเวิร์ตนะครับอยู่กับสโมสรโคโลน สิบ ปีเต็มๆ จนกระทั่งมาถึงในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ สโมสรอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ดึงตัวเขาไปร่วมทีม ด้วยค่าตัวเพียงแค่ สามแสน ยูโรเท่านั้น ช่วงแรกๆของการย้ายมาอยู่กับเลเวอร์คูเซ่น ฟลอเรียนเวิร์ตเขาเริ่มต้นกับทีมชุด ยู สิบเก้า ของเลเวอร์คูเซ่นก่อน แต่จากนั้นไม่นานครับก็ถูกทางปีเตอร์บอชก็ดึงฟลอเรียนเวิร์ตขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ในฤดูกาลแรกกับเลเวอร์คูเซ่นเขาได้รับโอกาสลงเล่นไป สิบสาม นัด และก็ยิงไป หนึ่ง ประตู ถัดมานะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ฟลอเรียนเวิร์ตก็กลายเป็นตัวหลักของทีม หลังจากที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับต้องเสียไคฮาเวิร์ดซูเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งประจำทีมไปให้กับทางเชลซี นับจากนั้นมานะครับก็ทำให้สปอตไลท์จับจ้องไปยังเขา จบฤดูกาลที่แล้วนะครับฟลอเรียนเวิร์ตฝากผลงานด้วยการลงสนามไป สามสิบแปด นัด แล้วก็ลงเล่นเป็นตัวจริงไปถึง สามสิบเอ็ด นัดด้วยกัน แล้วก็ยิงไป แปด ประตู แล้วก็ทำไปอีก แปด แอสซิสต์ฟลอเรียนเวิร์ตนะครับเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งกลางรุก box to box หน้าต่ำรวมไปถึงหน้าเป้า และในฤดูกาลนี้ครับเขาก็ยังโชว์ความร้อนแรงได้อย่างต่อเนื่อง โดยยิงไปแล้ว เก้า ประตู และก็ทำไปอีก สิบสอง แอสซิสต์ช่วยให้เลเวอร์คูเซ่นขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม ของตารางบุนเดสลีกาด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปี บวกกับฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมกับเลเวอร์คูเซ่นก็คงจะพูดได้เต็มปากแหละครับว่าฟลอเรียนเวิร์ตคืออีกหนึ่งเพชรเม็ดงามที่สุดของวงการฟุตบอลเยอรมันณเวลานี้ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าฝีเท้าของฟลอเรียนเวิร์ตจะเจ๋งขนาดไหน คืนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งรอชมได้เลยครับ เพราะว่าเลเวอร์คูเซ่นจะมีโปรแกรมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างสตุ๊ตการ์ทและคุณผู้ชมนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเจ้าหนูฟลอเรียนเวิร์ตเขาจะเป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการฟุตบอลเยอรมันได้หรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของฟลอเรียนเวิร์ตเจ้าหนูมหัศจรรย์แห่งเมืองเบียร์ วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ